รับซื้อ ห้าบาทครุฑเฉียง สูงสุดเหรียญละ แปดสิบ บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก เอฟ ซี ฮะช่องปอปารับซื้อเหรียญกระสาบเหรียญที่ได้รับความนิยม เหรียญที่นักสะสมตามหาเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหามีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีครับผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้ เอฟ ซี ฮะมากันแบบเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ สำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียง เอฟ ซี ฮะถ้าหากเป็นเหรียญหมุนเวียนจริงๆเป็นเหรียญปกติจริงๆก็จะผลิตออกมาอยู่สองปีพศ ปีแรก ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถ้าพูดถึงแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนั้นมียอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อ่าปียี่สิบ เอฟ ซี ฮะรู้สึกว่าจะผลิตออกมาประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจะผลิตมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองล้านเหรียญ ก็ถ้าดูกันจริงๆฟังกันจริงๆจะไปบวกลบคูณหารจะไปลบกันจริงๆ เอฟ ซี ฮะก็ถือว่ามียอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันค่อนข้าง เราฟ้า กับเหวกันเลยทีเดียวนะปียี่สิบ เอฟ ซี ฮะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบผลิตออกมาเพียง ถ้าพูดถึงนะฮะ ยี่สิบเจ็ดล้าน ปียี่สิบสอง เจ็ดสิบสองล้านตัวเลขกลับกันเลย โอเคเนาะถึงแม้ว่าจะผลิตออกมาถ้าถ้าพูดถึงจริงๆและ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นปียี่สิบจะผลิตออกมายี่สิบเจ็ดล้านเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตค่อนข้างมากเราจะเห็นว่าเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงเนี่ย การซื้อการขายถ้าใครเคยติดตามข้อมูลซื้อขายใช่ไหมหรือใครที่เคยขายเหรียญให้ช่องทั่วไปหรือช่องของปะปาจะรู้เลยว่าผ่านการใช้งานแบบนี้ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานแล้วนะ ผ่านการใช้งานแล้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาท นะ บางครั้งถ้าค่อนข้างจะสวยๆหน่อยเมื่อก่อนปะปาประกาศรับซื้อตอนโปรโมชั่นบ้างอะไรบ้างก็ประมาณถึงเหรียญละสิบหกบาทเช่นเดียวกันนะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า บาทประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ปียี่สิบนะฮะ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็จะรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบสามถึงสิบสี่ บาท นะเมื่อก่อนปะปาก็ทำราคาไว้จนถึงสิบ สิบห้า บาทเช่นเดียวกันช่วงโปรโมชั่นหลายคนอยากให้ปะปาโปรโมชั่นเดี๋ยวก่อน เอฟ ซี ฮะนะการโปรโมชั่นก็ต้องดูว่า รอจังหวะด้วยนั่นแหละนะต้องดูจังหวะเดี๋ยวป้าปาจัดให้นะฮะการโปรโมชั่นเหรียญเนาะอย่างว่าละป้าปาเคยสร้างไว้เคยโปรโมชั่นเพิ่มราคารับซื้อให้เหรียญละบาทหนึ่งสองบาทประมาณเนี้ยนักสะสมเขาก็เนาะเขาก็คิดได้โอเคขอบคุณมากฮะที่เตือนเตือนป้าปามาเดี๋ยวป้าปาจัดให้จะเป็นเหรียญอะไรก่อนเนาะสำหรับการโปรโมชั่นเนาะอ่ะเอาดูคลิปนี้กันก่อนนี่ผ่านการใช้งานจำได้ได้ไหมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเท่าไหร่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสองโอเคเนาะผ่านการใช้งาน แต่อันนี้ถือว่านำมาเป็นเหรียญตัวอย่าง เอฟ ซี ฮะก็ไม่เชิง ไม่ผ่านการใช้งานแชมป์สักเท่าไหร่แต่เอาง่ายๆเลยนะ เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหรือว่ายี่สิบสองถ้าไม่ผ่านการใช้งานฮะอย่างปียี่สิบนี่ก็ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ หกสิบ ต้องไม่ผ่านจริงๆนะ เอฟ ซี ฮะหกสิบถ้าแชมป์จริงๆนะนิกเกิลจับสาดน้ำทองเลยก็น่าจะได้ประมาณแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาท นะเอาหกสิบถึงแปดสิบแต่แปดสิบนี่ต้องแบบ ไร้ตำหนิเลยนะ เอฟ ซี นะฮะปียี่สิบโอเคเนาะอย่างปียี่สิบสองก็ สวยจัด แชมป์จริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท หกสิบเจ็ดสิบ บาทเนี่ยปอปาจะตั้งราคาหย่อนกว่ากันนิดนึงไม่ว่าจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านโอเคเนาะก็ใครที่มีฮะเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองใครที่มี หากต้องการแบ่งขายในราคาที่ปอปา บอกไปเมื่อกี้ ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะก็พยายามนะฮะ พยายามเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะปอปาวางไว้ละนะ ไอ ดี ไลน์ หรือไม่บางครั้งปอปาจะวางไว้เบอร์โทรทั้งสองเบอร์ก็ใช้ทั้งสองเบอร์โทรนั้น เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะฮะที่ปอปาให้เบอร์โทรไว้เผื่อว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเข้าไลน์ไม่เป็นสร้างไลน์ไม่เก่งไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ ให้โอกาสฮะโทรเข้ามาหาแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะแนะนำว่าอ่าเพิ่มไลน์อย่างนั้นนะเพิ่มไลน์อย่างนี้นะอะไรประมาณเนี้ยนะแอดมินเขาก็จะช่วยนะฮะแต่เราต้องฟังแอดมินนิดนึงนะฮะอย่าไปพอคุยกับแอดมินนะอย่าไปบอกว่ามีเหรียญอย่างโน้นอย่างนี้มากมายก่ายกองเลยเดี๋ยวหยุดอ่าหยุดให้ใจพักหนึ่งให้แอดมินเขาได้ได้บอกว่าค่ะเดี๋ยวคุณจะต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ได้ก่อนเราก็บอกแอดมินว่าพอดีนะผมเพิ่มไม่เป็นปู่เพิ่มไม่ได้ตาเพิ่มไม่เป็นก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะลองแนะนำดูช่องทางออกเพื่อให้ท่านเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญแบบเนี้ยมาให้แอดมินตรวจสอบประเมินราคานะฮะซื้อขายจริงก็ต้องมีทางทาง ไลน์ เอฟ ซี ซื้อขายผ่านทาง ไลน์ นะผ่านทางเบอร์โทรเราไม่เห็นรูปเหรียญโอเคไหมฮะ นะใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งก็สามารถโทรหาแอดมินได้เดี๋ยวแอดมินเขาจะแนะนำให้นะฮะโอเคเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะกดไลค์กดแชร์ถ้าหากต้องการซื้อขายเหรียญจริงๆในช่องของปาปาฮะเพราะว่าช่องของปาก็ยังรับซื้อเหรียญกันจริงๆแล้วได้มาก็ขายจริงๆด้วยทั้งซื้อทั้งขายฮะ เอฟ ซี จริงๆโอเคเนาะราคาเหรียญที่เรารับซื้อก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากที่สุด จัดจัดอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้เป็นเหรียญที่อ๋อมียอดจำนวนการผลิตหลายล้านเหรียญไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองสำหรับครุฑเฉียงนะโอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ